สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกุ้งต้ม กุ้งหวาน กุ้งแช่แข็ง แช่ยังไงกุ้งของเราก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะ กินสะดวกใช้ง่าย ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ติดกันเลยเห็นไหมใช้ก็ง่ายค่ะ กุ้งแข็งเลยนะฟิตแข็งเลยค่ะ นี่ แล้วก็ไม่ติดกันด้วยนี่ค่ะ เวลาเราจะหยิบใช้หยิบง่ายค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่มีขั้นตอนและวิธี กุ้งเราแช่แข็งหรือแช่ฟิตเขาก็จะเกาะกันนะ เวลาจะใช้ทีต้องนำมาละลายน้ำแข็งทั้งหมด มันทำให้กุ้งตัวอื่นๆ ที่เรายังไม่ได้ใช้นำกลับไปแช่อีกครั้งจะทำให้กุ้งของเราไม่สดค่ะ แต่เมื่อเราหยิบมาใช้ง่ายเมื่อไรกุ้งของเราก็จะสดแบบนี้ตลอดค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ ให้เรานะตั้งกระทะเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นหม้อรอให้น้ำเดือด ช่วงที่เรารอเราไปจัดการกุ้งกันค่ะ กุ้งต้องสด ต้องสดเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ให้เราใช้กรรไกร เราจะไม่ตัดส่วนหัวนะ เราจะตัดแค่หนวดแล้วตาออกเท่านี้ค่ะ ให้เหลือแบบนี้เลยค่ะ เราจะตัดแค่นิดเดียวนะ ช่วง ปลายหัว แล้วก็หนวดเขาแค่นี้เองค่ะ ให้เหลือตาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราจะตัดแบบนี้ทุกตัวค่ะ เราตัดจนหมดแล้วแบบนี้ค่ะ ให้เราเทใส่ลงไปในกระมังเลยค่ะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ เราให้เราเค้าเลยค่ะ ให้เราทำอย่างเบามือนะ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนที่เขาแหลมๆหางกุ้งอะไรพวกนี้เขาจะแทงมือ ให้เราใช้เป็นวิธีการคลุกแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะแช่ไว้แบบนี้ค่ะ 5 นาทีค่ะ หลังจากผ่านมา 5 นาทีแล้ว ให้เราล้างออกเลยค่ะ ให้เราเตรียมน้ำแข็งไป2ส่วนนะ ส่วนแรกให้เราค่ะใส่ลงไปในกระมังเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะ ให้เราเตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เราเตรียมไว้ในกระมังนะ ให้เราโรยเกลือลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำแข็งนะ เขาเย็นจัดค่ะ โรยไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ โรยลงไปเยอะๆ นี่ ให้น้ำแข็งเขาแข็งนะ นี่ค่ะ เขาแข็งแล้วเกาะตัวกันแข็งแบบนี้แล้วค่ะ เรามาดูส่วนของน้ำค่ะสำหรับน้ำนะหลังจากที่น้ำเริ่มที่จะเดือดแล้วเห็นไหมให้เราใส่เป็นส่วนของน้ำตาลทรายลงไปค่ะใส่น้ำตาลทรายเมื่อเวลาเราลวกกุ้งจะทำให้ความหวานซึมเข้าไปในตัวกุ้งทำให้ล็อกความหวานของกุ้งค่ะไม่ให้จืดนะนี่เลยค่ะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะอุ๋ยก็จะใส่ประมาณสัก2ช้อนค่ะ นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วทุกอย่างเราต้องเตรียมให้พร้อมก่อนนะน้ำแข็งเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาดูส่วนของน้ำแข็งกันค่ะนี่นะเห็นไหมเขาก็จะแข็งแบบนี้ ไม่ขยับเลยละค่ะแบบนี้นะคะส่วนน้ำก็เดือดแล้วให้เราใส่กุ้งลงไปค่ะ เราจะลวกกุ้งให้สุกนะแค่ออกเป็นสีส้มค่ะความสุกอยู่ที่ประมาณ 80% ค่ะ เราอย่าลวกกุ้งจนเขาตัวงอถ้าตัวงอแสดงว่าสุกเกินไปค่ะ นี่ค่ะให้สุกประมาณสัก 70-80% ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ ให้เราใส่ลงไปในน้ำแข็งนี้เลยค่ะ น้ำแข็งไม่ต้องใส่น้ำนะคะ น้ำต้องเดือดจัดแล้วใส่กุ้งลงไปค่ะ หรือประมาณ1นาทีค่ะ ให้เราตักขึ้นได้เลย หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะ ให้เราค่ะใช้น้ำแข็งนะที่เราเตรียมไว้โปะลงไปเลยค่ะให้โปะลงไปเลยนะ โปะให้มิดค่ะถ้าไม่พอเอามาเพิ่มค่ะ ไม่พอเอามาเพิ่มเลย เราจะโปะไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเรารอให้น้ำแข็งเขาละลายค่ะ นี่ค่ะเราโปะไว้แบบนี้เสร็จแล้วนะหลังจากที่เราโปะเกลือลงไปหลังจากที่เราใส่น้ำแข็งลงไปค่ะให้เราโรยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เราต้องการให้กุ้งเนี่ยของเราค่ะเย็นและแข็งตัวให้เร็วที่สุดค่ะจะทำให้บล็อกความหวานได้และที่สำคัญค่ะกุ้งก็ไม่เละด้วยค่ะ นี่เลย แล้วเราก็แช่ไว้แบบนี้ค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะน้ำแข็งก็เริ่มที่จะละลายเล็กน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะกุ้งของเราก็เย็นเย็นเฉียบเลยละค่ะ ให้เรานะหยิบตัวกุ้ง ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะให้เราหยิบกุ้งขึ้นมาเลยค่ะ ให้ทำอย่างเบามือนะนี่ค่ะ ทั้งกุ้งทั้งมือตอนนี้แข็งแล้วค่ะ เย็นมาก นี่ค่ะเราก็จะพักไว้นะให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ เราต้องการความรวดเร็ว ให้เราหากระดาษค่ะซับ เพื่อให้กุ้งแห้งนะ แห้งหมาดๆไม่ถึงขั้นกับแห้งมากค่ะพยายามอย่าให้มีน้ำเกาะประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะเราก็ซับเพื่อไม่ให้มีน้ำเกาะ หลังจากที่เรา ซับจนเขาแห้งเนาะไม่มีน้ำเกาะแล้วให้เราค่ะ โรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ปริมาณการโรยค่ะก็ให้ทั่วกุ้งเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำตาลคลุกให้ทั่วเลยค่ะน้ำตาลจะเป็นตัวช่วยบล็อกความหวานของกุ้ง 2 จะช่วยทำให้เวลาเราแช่ช่องแข็งค่ะช่องฟรีซนะเพื่อให้กุ้งแข็งเก็บไว้ได้นานเนี่ยจะไม่เกาะกันเป็นน้ำแข็งค่ะ และใช้งานง่ายด้วยสะดวกหลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วนะ คลุกเคล้าจนทั่วและให้เราค่ะเรียงใส่กล่องเลย เวลาหยิบใช้ก็หยิบใช้ง่ายนะ เวลาเราใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซเนี่ยกุ้งจะไม่เกาะเป็นน้ำแข็งนะและยังจะบล็อกความหวานของตัวกุ้งด้วยค่ะหลังจากที่เรา เรียงกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราค่ะใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยนะ สามารถเก็บไว้ได้ข้ามปีเลยล่ะค่ะรับรองค่ะว่ากุ้งยังสดแล้วก็ยังหวานเหมือนกุ้งสดเลยค่ะแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะแล้วใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราไปแช่แล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง
เรามาดูกันค่ะเราก็จะได้กุ้งแบบนี้เลย กุ้งหวานๆเวลาหยิบใช้หรือหยิบทานก็หยิบง่าย กุ้งก็จะไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ
ทานสะดวกทานง่ายกุ้งไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะไม่ติดกันแบบเป็นก้อนน้ำแข็งนะเห็นไหมนี่เลยค่ะ